สวัสดีครับ สิทุก เออ สวัสดีผู้ชมหนึ่งท่านนะครับผม <laughs> ไม่มีคนเข้ามาดูเลย สวัสดีผู้ชมหนึ่งท่านเท่านั้นเอง เอาละครับสองท่านแล้วครับผม สวัสดีผู้ชมสองท่านนะ มือถือมีปัญหาครับผม ใครมั่งครับเนี่ยสองท่านผู้รับชมสองท่าน ลุงละ ลุงละถามว่ากลับบ้านทำไม ลุงละนะครับ ถามว่ากลับบ้านทำไม RUNGIA ลุงละ กลับสิครับผม ก็ผมไปเชียงใหม่แล้วมันก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันก็สลบไง สลบ พอสลบเขาก็จับเข้าโรงพยาบาลไง เขาบอกว่าผมชักไง จำกันได้ใช่ไหมล่ะที่ผมไปเชียงใหม่ แล้วช่วงนี้โควิดเชียงใหม่มันระบาดด้วยเนี่ย เดี๋ยวจะเอาคลิปนี้ใส่ติดคำว่าโควิดเชียงใหม่นะ เดี๋ยวจะเขียนว่าโควิดเชียงใหม่ลง YouTube ล่าสุดเห็นคนจากระยองไง คนจากระยอง ผู้หญิงจากระยองไปเชียงใหม่ ก็เลยทำให้เชียงใหม่คนติดโควิด เข้าใจปะ ผู้หญิงคนนึงไง จากจังหวัดระยองอ่ะ มันลามมาจากสมุทรสาครเนี่ย ตอนนี้ผมไม่ได้อยู่เชียงใหม่นะครับผม อยู่ที่บ้านนะครับ นครสวรรค์ครับ แล้วกลับบ้านทำไม ช่วงนี้ โควิดมันระบาดอีกรอบนึงนะครับผม ก็อย่างที่ผมบอกไงว่าผมฝันเห็นเนี่ยว่า ผ้าห่อศพ สีขาว มันก็มาเกี่ยวเนื่องกับ ไอ้เรื่องโรคโควิดนี่แหละ แต่ในความฝันของผมมันเป็นโรงเรียนไง แล้วก็มีผ้าห่อศพไง มันจะถึงขั้นนั้นเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ถึงขั้นคนตายในโรงเรียนเยอะมากอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่า จะยังไง มีลุงละ คนเดียวมารับชม เฮ้ย ผู้รับชมหายหมดเลย รีบ2คนออนไลน์2คน เอาไงดีวะ ไลฟ์ชั่วโมงดีไหม ฉลองไงไม่ได้ไลฟ์สดมานานไงฉลองปีใหม่2521ไง2521ไง อีกกี่วันเนี่ยวันนี้วันที่28 29 10 31 1อีก 3-4 วันก็จะปีใหม่แล้ว ภาษีอันนี้ไม่ตายไงตัวจริงไง ตัวปลอมต่างแพ้พ่ายไงมารพวกมารทั้งหลาย แพ้ไปหมดแล้ว มีพระศรีอ้วนลีโอมีนวพล มีคนที่สวดจักรพรรดิจบ แล้วก็มีผู้หญิงคนนึง วันนี้พระศรีอ้วนลีโอทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะ แล้วนวพลไม่เห็นเข้ามาเลยเงียบเลย <laughs> นวพลเงียบเลยเอาคลิปเต้นโชว์ไปลงไง นวพลเต้นท่าเดียวไงใช่ไหม <laughs> นวพลเต้นท่าเดียวไง เมาคีล่าสัตว์อ่ะ เอ้ยเหลือผู้รับชม2ท่านละ เฮ้ย สวัสดีผู้รับชม2ท่านนะครับผมไม่รู้ว่าใครมั่งอ่ะ ไฟมันไม่ถึงไงไฟ ห้องน้ำไม่ถึงมันก็เลยมืด <laughs> แถวบ้านรู้ไหมเป็นแบบนี้เอ้า ลุงละ คนแถวบ้านเขาก็ลือกันหมดว่าผมบ้าไง บ้าอะไรต่ออะไรเงี้ย เขาลือกันหมดแล้ว ถ้าใครไม่ได้มาดูวิดีโอผมเขาก็หาว่าผมบ้าไง ลุงละอยู่สระบุรีใช่ไหมหรือว่าที่ไหนวะ <laughs> RUNGRA อ่านว่าลุงละ เสียงได้ยินไหมเสียง เดี๋ยวนะ เพิ่มเสียงก่อน เพิ่มเสียงไม่ได้ ไม่ได้ไลฟ์มาแบบหลายเดือนมากอะ เกือบ8 เดือนแล้วมั้งไม่ได้ไลฟ์เอ้ย4 เดือน5 เดือนละไม่ได้ไลฟ์สด ช่วงนั้นไปถึงเชียงใหม่ อย่างที่บอกว่าเดิน15 โลไงจากบ้าน เดินออกไปตอน 4-5 ทุ่มไง แล้วก็ไปโผล่เชียงใหม่ไงเป็น ขอความช่วยเหลือจากเขา <laughs> มีคนช่วยเหลือให้ไปถึงเชียงใหม่ไง ฮะพระบาทอะไร อ๋อรอยพระพุทธบาทเหรอสระบุรีอ่ะ มีลุงละคนเดียว2 คนอีกคนหนึ่งใครวะเนี่ย ไลฟ์สดไงมัน ผู้รับชมไม่มี เพราะไม่ได้ไลฟ์สดมานานอะไรไง เดี๋ยวเจ้าคลิปลงเว็บไซต์ เอ้ยไม่ใช่ลง YouTube ไม่ใช่เว็บไซต์ ไลฟ์สดก็คือต้องเอาลง YouTube ไง ตั้ง สวัสดีผู้รับชม4 ท่านนะครับผม <laughs> เอาละ ใครมาเนี่ย มันขึ้นใครมา อ๋อ ใครเนี่ย ลูกผู้ชายพันดี กำพลภูวรัตนกุล มีกำพลภูวรัตนกุล มีผู้ชายพันดี มีลุงละ สวัสดีผู้รับชม4 ท่านนะครับผม <laughs> ไม่ได้ไลฟ์สดมานานนะครับผม สูบบุหรี่แป๊บหนึ่ง ได้ยินไหมครับเนี่ย เดี๋ยวต้องลองเทสเสียงดูหน่อยครับ โควิดนะครับ โควิดมันระบาดที่เชียงใหม่ ผมก็เลยไม่อยู่นครสวรรค์นะครับ เอาไปหา อุปกรณ์ กำพลบอกว่าจอมืด ผมไม่ได้ทำเว็บโปนะครับผม เว็บ18บวกครับ อาจารย์ทำเว็บโปเหรอ ผมทำเว็บ18บวกครับ ให้คนบริจาคครับ มันไม่ผิดกฎหมายครับ สวัสดีนงเยาว์บุญส่งครับผม เดี๋ยวผมม้วนบุหรี่แป๊บหนึ่ง <laughs> เหลือผู้รับชม3ท่านในขณะนี้ สวัสดีนงเยาบุญส่ง ลุงละถามว่าอาจารย์ทำไมโป๊ะอ่ะ เดี๋ยวนะครับม้วนบุหรี่แป๊บ เอาชิปเป่งละ พอจะเห็นบ้างไหมครับเนี่ยโอ้โห เล่นกสิณไฟนะครับเล่นกสิณไฟครับ กสิณไฟเตโชกสินังนะครับผม กสิณไฟอ่านว่าเตโชกสินังครับ สูบบุหรี่ครับผม โอ้โห สวัสดีผู้รับชม2ท่านนะครับผม ใครเข้ามาก็ส่งเสียงหน่อยนะครับผม <laughs> ตอนนี้ไม่เห็นใครนะครับเดี๋ยวผู้รับชม2ท่านนะครับในขณะนี้ครับ แล้วผู้รับชม2ท่านเท่านั้นเอง ผมต้องเจาะเลือดนะครับผม ไม่ได้เป็นโรคอะไรนะครับ ก็คือเจาะเลือดตรวจเฉยๆครับ ก็คือต้องเจาะเลือดก่อนแล้วก็ไปเจอแพทย์ไง พบแพทย์พบหมอครับ แพทย์หญิงครับผม ชื่ออะไรไม่รู้แพทย์หญิงสวยๆชื่ออะไรไม่รู้นะ <laughs> ไปวันนี้ไง อีกครั้งหนึ่งวันเดือนมกรานัดเดือนละครั้งไง ถ้าผมหนีออกจากบ้านผมก็ไม่ได้เจอหมอใช่ไหมล่ะ แล้วผมก็ต้องขาดยาไงแล้วก็เดี๋ยวก็ ไปนอนโรงพยาบาล ลำปางเชียงใหม่อุตรดิตถ์ นอนมาเกือบทุกที่แล้วเนี่ย คือชักไงชักแล้วชาวบ้านเห็นไงเขาบอกว่าชักไง แล้วก็ต้องนอนโรงพยาบาลโดนช็อตไฟฟ้าอะไรประมาณเนี้ย เหลือผู้รับชม2ท่านนะครับผม เดี๋ยวจะ finish อะ finish ก็คือเสร็จสิ้นไง คนคงไม่เยอะแล้วแหละ ใครเข้ามาใหม่เนี่ย ใครเนี่ยเข้ามาใหม่คนหนึ่งใครก็ไม่รู้ โอ้โหเสียงรถเต็มเลย สวัสดีผู้รับชม3ท่านนะครับผม เถื่อนนก <laughs> สวัสดีเถื่อนนกนะครับผม ใครก็ไม่รู้ครับ สวัสดีผู้รับชม4ท่านนะครับผม สวัสดีผู้รับชม5ท่านนะครับ <laughs> หมอเหรอครับ อ๋อหมอถามว่าหมอขาวเปล่า สวยครับหมอสวยครับ หมอชื่ออะไรจำไม่ได้ละ ชื่อ สวัสดียอดยาสูงเนินนะครับผม หมอขาวมากเลยครับโอ้โหไปเจอหมอ <laughs> หมอที่ท่าน้ำอ้อยนะครับจิตเวชนคร